เจ็ดอันดับเหตุการณ์ปล้นระทึกโลกที่เกิดขึ้นจริงเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันมันต้องโหดกว่านี้ เจ็ดอันดับเหตุการณ์ปล้นระทึกโลกที่เกิดขึ้นจริง อันดับที่เจ็ดการปล้นธนาคารบังโกเซ็นทรัลเมืองฟอร์ตาเรซาประเทศบราซิลซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยครับเกิดขึ้นในปี สองพันห้า เมื่อกลุ่มคนร้ายจำนวน ยี่สิบห้า คนได้ทำการวางแผนปล้นธนาคารที่มีชื่อว่าบังโกเซ็นทรัลโดยพวกเขาเนี่ยครับได้ทำการขุดอุโมงค์ใต้ดินที่มีความยาวมากถึง เจ็ดสิบแปด เมตรจากบ้านหลังหนึ่งที่เช่าเป็นบริษัทปลอมและค่อยๆลักลอบขุดอุโมงค์ที่มีความลึกมากถึง สี่ เมตรลงในใต้ดินซึ่งการลักลอบขุดอุโมงค์นี้เนี่ยครับก็ได้ใช้เวลาไปนานมากถึง สาม เดือนโดยไม่ให้ใครรู้และเมื่อถึงวันเวลาลงมือพวกเขาเนี่ยครับก็ได้ทำการเก็บเงินและก็ได้ขโมยไปมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเรียวบราซิลหรือถ้าเอามาคิดเป็นเงินไทยเนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาทโดยไม่มีใครเนี่ยครับเห็นหรือได้ยินเสียงจนกระทั่งได้มาถึงวันจันทร์พนักงานเนี่ยครับก็ได้เข้ามาทำงานตามปกติและก็ได้รู้ว่าเงินเนี่ยครับได้ถูกปล้นไปแล้วแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยครับก็ได้ถูกจับได้นั่นก็คือหนึ่งในสมาชิกเนี่ยครับพลาดท่าและมีการทะเลาะกันเรื่องการแบ่งเงินมันจึงทำให้ผู้ต้องหาบางส่วนเนี่ยครับได้ถูกจับได้แต่ทว่าเงินเนี่ยครับที่หายก็ยังไม่สามารถตามคืนได้ทั้งหมดนะครับโดยเรื่องนี้นี่ครับก็ได้ถูกนำไปสร้างเป็นหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Eye of the Century อันดับที่หก ดี บี Cooper ปริศนาผู้ร้ายบนฟ้าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งคดีนี้เนี่ยครับถือได้ว่าเป็นคดีเดียวที่ทางด้าน เอฟ บี ไอ เนี่ยครับไม่สามารถจับกุมได้โดยเรื่องราวการปล้นนี้เนี่ยครับได้เกิดที่สหรัฐอเมริกาณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีชายคนหนึ่งเนี่ยครับที่ได้ใช้ชื่อปลอมว่า ดี บี Cooper เขาคนนี้ได้ทำการซื้อตั๋วเครื่องบินจากพอร์ตแลนด์ไปซีแอตเทิลและในขณะที่เครื่องบินเนี่ยครับลอยอยู่กลางอากาศเขาเนี่ยครับก็ได้ทำการยื่นกระดาษให้แอร์และบอกว่าฉันมีระเบิดอยู่ในกระเป๋านะจ๊ะจากนั้นชายคนนี้เนี่ยครับก็ได้ทำการเรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงิน สองแสน ดอลลาร์สหรัฐถ้าหากเอามาเทียบกับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หก ล้านดอลลาร์จากนั้นเขาก็ได้ทำการขอร่มชูชีพสี่อันก่อนที่จะสั่งให้เครื่องบินเนี่ยครับบินต่อไปอย่างเม็กซิโกและในระหว่างที่เครื่องบินเนี่ยครับบินเหนือรัฐวอชิงตันพวกเขาเนี่ยครับก็ได้ทำการกระโดดและก็ได้หายไปในความมืดจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ทางด้าน เอฟ บี ไอ เนี่ยครับก็ยอมปิดคดีในปี สองพันสิบหก เพราะว่าสืบหาตัวเขาไม่พบเลยแถมเรื่องนี้เนี่ยครับก็ยังถูกนำไปสร้างเป็นหนังและสารคดีหลายเรื่องเลยนะครับอันดับห้าการปล้นรถขนเงินดันบ้าอาร์เมอร์ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และนี่ก็คือการปล้นบริษัทตัวเองที่ได้เงินไปมากถึง สิบแปดจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยครับได้เกิดขึ้นที่ลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา โดยจะมีหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยที่มีชื่อว่าอาเรนเพจเขาคนนี้เนี่ยครับได้ทำการวางแผนปล้นบริษัทของตัวเองที่ทำงานอยู่ โดยได้รวบรวมเพื่อนสนิทมากถึง ห้า คน เขาเนี่ยครับได้ใช้ความรู้ภายใน จนสามารถเข้าไปยังโกดังกลางดึกในช่วงวันหยุด และก็ได้ทำการปล้นเงินสดมากกว่า สิบแปดจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าเอามาคิดเป็นเงินไทยตอนนี้เนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาท แต่สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดเนี่ยครับก็คือเขาเนี่ยครับได้ทำการวางแผนได้ดีมาก ไม่มีแม้แต่ร่องรอยเลย แต่สุดท้ายเนี่ยครับเขาก็ดันมาพลาดท่าที่นำเงินเนี่ยครับไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายและก็ได้ทำให้มีผู้พบธนบัตรที่ถูกจับคู่กับลอสของอันบ้าได้ จนตัวเขาเองเนี่ยครับถูกจับในที่สุด ซึ่งจุดจบของดันบ้าคนนี้เนี่ยครับก็ได้ถูกจับและติดคุกนานถึง ยี่สิบสี่ ปี แต่ทว่าเงินที่เขาเนี่ยครับใช้ไปก็หายไปหลายล้านเลยนะครับ อันดับที่สี่การโจรกรรมภาพศิลปะพิพิธภัณฑ์ไอซาเบยาสจวตการเนอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยเรื่องราวนี้เนี่ยครับได้เกิดขึ้นที่บอสตันสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีชายสองคนครับแต่งตัวเป็นตำรวจ และก็ได้เข้ามาเคาะประตูพิพิธภัณฑ์ตอนกลางคืน พวกเขาเนี่ยครับได้ทำการบอกว่าเขาเนี่ยครับจะเข้ามาตรวจสอบเรื่องของเสียงรบกวน พนักงานที่เห็นว่าเป็นตำรวจเนี่ยครับจึงได้ทำการเปิดประตู และก็ให้พวกเขาเนี่ยครับเข้าไปตรวจสอบ แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยครับสองคนนี้ก็ได้ทำการจับกุมพนักงานและก็มัดเอาไว้ และก็ได้ทำการปล้นภาพศิลปะไปมากถึง สิบสาม ชิ้น ซึ่งรวมมูลค่าแล้วเนี่ยครับก็มากกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นภาพของริมแมนแฟเมียที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ แถมคดีนี้เนี่ยครับก็ยังไม่เคยถูกไขปริศนา ภาพทั้งหมดเนี่ยครับไม่เคยถูกพบอีกเลย นับจากที่ถูกปล้นไป อันดับ สาม การปล้นของลุฟฮันซาไฮโดยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยครับได้เกิดขึ้นที่สนามบิน เจ เอฟ เค นิวยอร์ก โดยจะมีสมาชิกของแก๊งมาเฟียที่มีชื่อว่าลุคเคเซ่แฟมิลี่ที่ได้เป็นผู้วางแผนปล้นโกดังเงินของลุคฮันซาแอร์ไลน์โดยได้ข้อมูลจากวงในซึ่งในค่ำคืนนั้นเนี่ยครับพวกเขาก็ได้ทำการยึดเครื่องบินขนเงินและทองคำจากยุโรป และก็ได้ไปมากกว่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเงินสด แถมยังมีทองอีก หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ซึ่งมูลค่าเนี่ยครับรวมปัจจุบันก็ราวๆ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท แต่ทว่าเรื่องนี้เนี่ยครับก็ช่างเป็นเรื่องที่แปลก เพราะว่าภายในไม่กี่วันหลังจากการปล้น คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นในครั้งนั้นเนี่ยครับก็ทยอยตุยกันหมด โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยครับก็ยังถูกเล่าไว้ในหนัง Goodfellas ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันดับ สอง การปล้นฮัสตันการ์เด้นเซฟเดฟโบซิส และนี่ก็คือเหตุการณ์คุณตาเกษียณกับแผนการการปล้นระดับพระกาศ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยครับเกิดขึ้นที่ลอนดอนประเทศอังกฤษโดยจะมีกลุ่มผู้สูงวัยที่เกษียณแล้วเนี่ยครับอายุประมาณ หกสิ สิบถึงเจ็ดสิบหก ปี ที่ได้มานั่งร่วมกันวางแผนการปล้นตู้เซฟใต้ดินในย่านฮัตตันการ์เด้นซึ่งย่านที่ว่านี้นี่ครับเป็นย่านเพชรพลอยชื่อดัง พวกเขาเนี่ยครับได้ทำการใช้เครื่องเจาะกำแพงลึกเข้าไปในห้องนิรภัยในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ และได้ทำการขโมยของไปที่มีมูลค่ามากถึง สิบสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ หกร้อย ล้านบาท แถมเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยครับก็ได้มีการบันทึกภาพวงจรปิด และก็ได้ทำให้โจรวัยเกษียณเนี่ยครับกลายเป็นไวรัลจากนั้นเนี่ยครับเรื่องนี้ก็ได้ถูกนำไปสร้างเป็นหนังที่มีชื่อเรื่องว่า King of Thieves ในปี สองพันสิบแปด อันดับที่หนึ่ง การปล้นครั้งที่ยิ่งใหญ่ในนิคารากัว บังโก นาชิอองนาว โดยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยครับได้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นการปล้นเพื่อการเมืองไม่ใช่การเงิน กลุ่มกองกำลังปฏิวัติซันดินิสตาได้ทำการบุกปล้นธนาคารบังโก นาชิอองนาว เพื่อที่จะทำการแลกตัวนักโทษจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนจากรัฐบาลเผด็จการโซโมซาซึ่งพวกเขาเนี่ยครับก็ได้ใช้วิธีจับตัวประกันและสื่อมวลชนมาเป็นเครื่องต่อรอง มันจึงทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยครับได้เปลี่ยนทิศทางของประเทศนิคารากัวในเวลาต่อมาโดยเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ได้ทำให้เราเนี่ยครับได้เห็นว่าความอัจฉริยะกับความผิดกฎหมายมันห่างกันแค่เส้นบางๆแค่เส้นเดียวเท่านั้นบางคนเนี่ยครับวางแผนละเอียดระดับวิศวกรแต่บางคนเนี่ยครับเก็บข้อมูลมาเป็นปีๆแต่สุดท้ายเนี่ยครับเส้นทางของอาชญากรรมมันไม่เคยมีตอนจบที่สวยงามซึ่งบางคนเนี่ยครับหายตัวไปบางคนติดคุกตลอดชีวิตและบางคนก็ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้แต่คำถามก็คือคุณคิดว่าพวกเขาเนี่ยครับควรถูกจดจำเป็นอาชญากรหรืออัจฉริยะและถ้าหากท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยครับก็ช่วยแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างคลิปนี้กันด้วยนะครับ